สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AB Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือสุดยอดคอลลาเจนนะฮะแล้วก็เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะนั่นก็คือ AB คอลลาเจนนะทำไมถึงกล้าบอกว่าเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเพราะเขาใส่รังนก
อืม
รังนกถ้าเป็นคนจีนเขาเปรียบเสมือนทองคำขาวนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเนื้อคอลลาเจนเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนตัวผงคอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจนพิเศษนะฮะเนื้อละเอียดนะฮะแล้วก็อนุพันธ์เล็กไม่ใช่อนุพันธ์ใหญ่ที่ใช้สำหรับทาผิวนะฮะแล้วก็ใส่วิตามินซีด้วยเพราะฉะนั้นการกลไกในการออกฤทธิ์ในการทำงานเนี่ยต้องบอกว่าเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนถ้าดื่มอย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องนะฮะวันนี้
อื ม
AB คอลลาเจนมาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลย AB Collagen นะคะซื้อ1กระปุกแถม1กระปุกและยังแถมให้อีกแบบขนาดพกพาอีก1กระปุกค่ะพิเศษราคาเพียง990 บาทเท่านั้นสนใจโทรนะคะ 0655941925 ย้ำค่ะ 0655941925 ค่ะ
ไมค์ พิรัชต์นะฮะซื้อนาฬิกามือถือให้ลูกชายนะฮะเขาบอกว่าคอยอะไรคอหาพ่อทุกๆ5นาทีเวลาพ่ออยู่เมืองนอกก็คอไปได้ใช่ไหม
คอ ค่ะ อ๋อน่ารักนะแม่นะคือเรียกว่ามีแต่โมเมนต์แห่งความอบอุ่นแล้วก็ความน่ารักนะคะหลังจากที่คุณพ่อไมค์
อ๋อเหรอ
พิรัชต์ค่ะได้มาใช้เวลาอยู่กับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์อีกครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยคุณไมค์เขาก็มีการโพสต์ภาพโมเมนต์อบอุ่นนะคะเป็นแคปชั่นที่เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเอานาฬิกาที่มีโทรศัพท์ไปให้กับน้องแม็กซ์เวลล์เผื่อคิดถึงการจะได้โทรหาผลลัพธ์ก็คือน้องแม็กซ์เวลล์หรือว่าลูกเนี่ยโทรหาคุณพ่อทุกๆ5นาทีเลยค่ะพี่แม็กซ์เนี่ยเรียนรู้ไวมากอันนี้พ่อไมค์บอกมานะคะสอนแค่วันเดียวทำเองได้หมดเลยทั้งวิดีโอคอลชาร์จแบตส่งข้อความเสียงทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเองเก่งมากลูก daddy
เห็นไหมล่ะคะต้องใจเย็นๆนะน้องไม้นะฮะ
ค่ะ
เราได้เจอลูกแล้วนะฮะครอบครัวมันก็ต้องมีพ่อแม่ลูกนะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ครอบครัวเหมือนเมื่อก่อนเราก็สามารถที่จะสร้างเขาให้เป็นคนดีให้กับสังคมได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซาร่านะฮะก็บอกโพสต์คลิปนะฮะแม็กซ์เวลช่วยเลี้ยงน้องขณะที่แม่กำลังอยู่ไฟฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่มีความน่ารักมากๆเลยคือในขณะที่คุณซาร่าตอนนี้เขายังต้องอยู่ไฟนะคะเขามีการอัดนะคะเป็นคลิปลง IG Story เป็นโมเมนต์ที่พี่ชายตัวน้อยคอยอุ้มดูแลน้องสาวตัวเล็กไม่ห่างค่ะคือคุณซาร่าเนี่ยเธอไม่ว่างกำลังอยู่ไฟก็เลยได้ความช่วยเหลือจากลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์เป็นคนดูแลน้องสาวน้องเอมิลี่นะคะพี่ชายเนี่ยกอดน้องสาวไม่ห่างแล้วก็พูดบอกว่าแม่น้องยิ้มให้นะคะเป็นความแบบว่าอบอุ่นน่ารักที่เกิดขึ้นนอกจากนี้เนี่ยน้องแม็กซ์เวลล์นะคะยังคอยกล่อมน้องเอมิลี่นอนด้วยทำท่าอุ้มยอกไปมานะคะเรียกได้ว่าดูไปเนี่ยก็ต้องอมยิ้มตามไปเลยค่ะ
นะฮะสมัยก่อนฉันก็มีน้องอย่างเงี้ยแหละตอนเด็กๆ แต่ฉันจะอุ้มน้อง
แล้วเป็นไงแม่กล่อมเหรอ
มันถีบกู
เอ้า
<laughs> ตก มันไม่ให้อุ้ม
เขาไม่ชอบแม่เหรอ
โอ้
เออ
คือแม่เกิดมาตัวดำไงแล้วน้องเกิดมาตัวขาวจั๊วะเลยอ่ะ
เออนางชอบคนขาวเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่น้องอะขาวจั๊วะเลยเขาจะให้แม่อุ้มคนเดียวแล้วเราก็จะถ่ายรูปใช่ไหมแล้ว
เออ อ๋อ เออเออ
ถ่ายรูปแล้วก็ต้องอุ้มน้องอะ
ค่ะ
ตบใช่ไหมล่ะมัน
อุ้ยแรงอ่ะ
บางทีมันก็ร้องไห้บางทีมันก็ไม่ให้อุ้ม
ค่ะ แล้วอย่างมาสคาร่านี่เขาแบบสามารถเลี้ยงเด็กหรือมีลูกได้ไหมแม่
สามารถเป็นแม่ได้
แม่อะไรคะแม่อะไรอะ
ฮะ เป็นแม่พระ
แม่พระโอ้ดูใจบุญสุนทานมากเลย
แม่พระสำหรับน้องๆผู้ชาย
แล้วสำหรับผู้หญิงนี่ไม่ได้เหรอแม่
ไม่ได้
ค่ะ
มาสคาร่าก็จะฆ่าทิ้งนะฮะ
อุ้ย
มาสคาร่าเนี่ยเป็นแม่ไม่ได้หรอกเป็นแม่อย่างเดียวอ่ะแม่พระก็เป็นไม่ได้อ่ะดูไปดูมา
คืออะไร เป็นแม่พันธุ์ได้ไหมคะแม่
แม่พันธุ์ก็ไม่ได้เพราะไม่มีมดลูก
อุ๊ย
มาสคาร่าทำได้แม่เดียวอ่ะ
แม่อะไรอ่ะ
แม่เรา
อุ๊ย
อะไร ไม่ได้ไปดูห้วยขวางสิไม่มีแล้วตอนนี้ ปิดไปหมดแล้วอาบอบนวดอ่ะ
เออ เออมันเศรษฐกิจหมดใช่ไหมแม่เออ
แขกก็ไม่มีเงิน น้องๆเขาก็ต้องกลับบ้านต่างจังหวัดกันหมด
มันซบเซาไปเลยเหรอแม่
ซบค่ะมันเงียบค่ะ
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจเอาอีนี่คนจีนไม่เข้า คนจีนไม่เข้าแล้วเพื่อนฉัน ขายของที่ห้วยขวางฉันก็ไปช่วยมันขายของฉันรู้เลยว่ามันเงียบ
อืม
ชั่วโมงนึงไม่มีใครเข้าร้านเลยอ่ะ
โห โห
จากเมื่อก่อนก่อนจะมีโควิดเนี่ยเขาขายยำนะคุณผู้ชมได้วันละ 30,000ยำนะฮะได้วันละ
ค่ะ โอ้
30,000นะฮะ
ค่ะ
พอโควิดมาปั๊บจาก 30,000 เหลือ 300
อ่าน้อยมากเลยนะแม่
บางวันโชคดีเดี๋ยวได้ 3,000
คือมันเป็นเพราะว่าไม่มีชาวต่างชาติมา
หนึ่งไม่มีชาวต่างชาติสองคนไทยเขาก็ไม่นิยมมาเดินแล้วไงเพราะว่าเขาจะต้องป้องกันโควิดไง
อ๋อก็นึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนึกว่าคนจะกลับไปเดินแล้ว
ฉันจำได้เลยว่าวันที่มันเปิดร้านวันแรกเนี่ยลูกค้าเต็มร้านตอนนี้ยังไม่มีโควิดนะ
อ๋ออ๋อ
ยังไม่มีโควิดนะลูกค้าเต็มร้านออเดอร์สั่งตลอดสั่งตลอดสั่งตลอดมีรถมารับตลีอด
โอ้ขายด
กว่าเราจะได้กินเราก็ต้องรอ หลังจากโควิดมานางก็ยังเปิดร้านสู้
ค่ะ อืมอืม
จะก็อย่างบอกว่าจาก 30,000 อ่ะมันร่วงไปเรื่อยๆเหลือ 3,000 แล้วก็ดาวสุด
โอ
300บางวันขายยำได้แค่3ถุง
้ โอ้เห็นใจมากเลยอ่ะอันนี้น่าสงสาร
แล้วเราก็ไปดู ก็เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ป่ะนั่งชั่วโมงหนึ่งไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อสักคนหนึ่งเลยอ่ะแล้วไม่ใช่เฉพาะร้านนางนะ
ค่ะ
ทั้งแถบ
เป็นทุกร้านเลยโอ้งั้นก็นะคะต้องทำใจอ่ะเออ
แถบ โควิดนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาที่พระเอกอดีตพระเอกคนนี้เลยแล้วกันนะฮะที่เราเกริ่นเอาไว้นะในช่วงเบรกนู้นนะฮะน้องฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์นะฮะโสดจริงเหรอมองความรักเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะคิดถึงสังกัดเก่าก็คือ
อืม
RS นะฮะหลังเป็นอิสระฮะ
ตอนนี้คุณฟิล์ม รัฐภูมิกำลังจะ comeback กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ การกลับมาครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดใหญ่จัดเต็มรับทั้งงานเพลงงานละครพร้อมๆกันไปเลย แล้วคุณฟิล์มเนี่ยยังออกมาแย้มอีกว่าตอนนี้สถานะหัวใจโสดค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสถึงประเด็นนี้ แต่คุณฟิล์มเนี่ยก็แอบแบบว่าโอดครวญเบาๆนะคะว่าหลังจากที่ออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเอง ทุกวันก็ต้องตื่นมา recheck ว่าแต่ละวันต้องทำอะไรยังไงบ้าง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ลืมก็เลยทำให้คิดถึงค่ายเก่าเอามากๆเลย ถึงจะงานหนักแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคุณฟิล์มเขาก็บอกว่าพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว ยืนยันว่ายังไม่ทิ้งงานธุรกิจแล้วก็การเมืองของเขานะคะ เดี๋ยวจะทำควบคู่กันไป ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้โสดไม่อยากโฟกัสเรื่องนี้ เพราะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระในชีวิตไปแล้ว ก็เลยให้ความสำคัญกับความสำเร็จด้านอื่นมากกว่า
อืมนะฮะฟิล์ม รัฐภูมิเขาเคยก้าวจากเด็กธรรมดานี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นอะไรนะปล้นนยะ เวอร์ชั่นแรกของพี่พศ
อืม โอ้นานมากเลย
นานมากแล้วครับแต่เป็นเวอร์ชันที่สนุกที่สุด
อืม ค่ะ
แล้วก็ดีดขึ้นมาเข้ามาอยู่ในสังกัด RS
อืม
แล้วก็ออกอัลบั้มแรก
ดังเลยเปรี้ยงปร้าง
โอ้โหดัง ดังแบบดังมาก
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลจากเวทีหนึ่ง
อืม
เกี่ยวกับนักร้องยอดเยี่ยม
โอ
จ้นอีกค่ายหนึ่งบอกว่าถ้าอีกค่ายหนึ่งได้เนี่ยไม่ขอไม่มาแจก
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอแม่ มันก็เป็นค่ายคู่แข่งกันหรือเปล่า
ปาไม่แน่มันอาจจะไม่ใช่ค่ายคู่แข่งก็ได้
<laughs> แต่ยุคนั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่ค่ายเองนะ
โอ้ยหลายค่ายหลายค่ายเธอมีหลายค่ายแล้ว
หรอ อ่า น่ะ
อย่าพูด
ไม่พูดหรอกแม่ ค่ะใช่เลย
อีนี้บอกว่าถ้าอีนี้ได้จะไม่มาให้
แล้วเขาก็ไม่มา
เขาไม่มาเขาไม่มา
แล้วทุกปีคือเขาได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เขาได้ แล้วก็พอนี้ได้เขาบอกว่าเขาไม่ให้
ก็ผลัดกัน
เขาไม่มีน้ำใจนักกีฬาไง
มันก็ต้องแบบ อืม <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะ
จะไม่พ
แล้วคนที่พูดคือใครรู้ป่ะ
ูด ใครแม่ อ๋อเหรอ อ๋อ
ต้องมามอบให้ฟิล์มเขาบอกเขาไม่มา
อ๋อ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 ก็แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะ <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ นะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ติดตามน้องฟิล์มอ๋อพอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เล่นเขาเรียกว่าอะไรวะ มีเพลงเข้ามาเยอะพอเพลงเข้ามาเสร็จก็ดังกำลังจะดังกำลังจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
อืม
ดันไปมีข่าว
อืม
กับอูดอีท
จำได้ อูดอีท <laughs> ทำไมต้องอูดอีทล่ะแม่
เพื่อนฉันเอง เพื่อนรุ่นเพ
อ่าอ่า ค่ะ
คุณแม่
อ่า
อูดอีท
ค่ะ
อูดอีทก็บอมเลย
อืม
บอมแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะขึ้นกลับมาขึ้นอีกแล้วนะก็หล่นไปก็จะกลับมาขึ้นอีกแล้ว
อืมอืม ค่ะ
ก็มาเจอแอนนี่บรูค
อ๋อทั้งอูดอีททั้งแอนนี่บรูค
ฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยเขามีปัญหากับออ่าง
ค่ะ ก็เลย
แอนกับอูด
ไอแอนกับอูดก็เลยลงไปเลยใช่ไหมแม่
ไม่ได้ ฟิล์มก็หายเลยแล้วก็โดนสมยศฟ้องกับพี่พศโอ้ยตอนนั้น
ค่ะ เยอะใช่ไหมอืม
นั่นแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ drop ลง drop ลงด้วยอายุด้วยนะฮะแล้วก็ด้วยข่าวด้วยนะฮะก็ drop ลงไปเรื่อยๆจนเรามาเห็นอีกทีก็ฟิล์มมาโผล่การเมือง
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็สุดท้ายก็กลับไปเล่นละครเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ทิ้งการเมืองนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเด็กที่สมัยก่อนต้องยอมรับว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่พยายามต่อสู้ที่อยากจะเข้ามาในวงการบันเทิงมาก
อืมเขาเป็นคนที่สู้ใช่ไหมแม่
เขาอยากเข้าวงการบันเทิงมาก
อ่าอ่า
มาก
คือแม่รู้จักตั้งแต่ตอนเขาแบบยังไม่ได้ดังมาก
ไม่ก็รู้จักแต่ยังไม่ดังแต่ไม่ได้รู้จักสนิทไม่รู้จักสนิทแต่
อ่าอ่าอ่าแต่ว่ารู้
มีคนที่เขารู้จักกับฟิล์มเขาเล่าให้ฟังอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเพราะวงการบันเทิงในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใครเข้ามาแล้วมีชื่อเสียงส่วนใหญ่มักจะรวย
อ๋อ อ๋ออืมอืมอื
นั่นแหละนะฮะแต่วันนี้นะวันนี้ก็ฟิล์มก็เล่นละครแล้วก็ยังไม่ทิ้งงานการเมืองนะคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณ AB Collagen ครับ
สำหรับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก และแถมขนาดพกพาให้อีก 1 กระปุก พิเศษค่ะ 990 บาทเท่านั้นสนใจโทรนะคะ 0655941925 ย้ำค่ะ 0655941925ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานและก็กระเทยนะฮะที่ทำงาน ในเรือนจำ
เรือนจำค่ะ
<laughs> นะฮะต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ